สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่งาน Thailand Franchise Award ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะ โดยนี่นะคะลองดูชมหน้าของผู้เข้าร่วมท้าชิงในวันนี้นะคะ เป็นหลายๆ business เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจาก food นะคะ ด้านอาหาร beverage ต่างๆนะคะ อย่าง Minor นะคะ เครือ Minor มาเพียบเลยนะคะ หรือว่า ซี พี นะคะ ก็มีเช่นเดียวกัน หรือแม้กระทั่งเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการทำเกี่ยวกับรถนะคะ หรือว่าการศึกษานะคะ เราก็มาอยู่รวมตัวกันที่งานนี้นะคะ ซึ่งงานนี้นะคะเป็นงานที่จะแข่งขันนะคะ ผู้นำทางด้านแฟรนไชส์นะคะ และใครที่ได้รับรางวัลนี้นะคะ ก็จะเป็นคนที่ช่วยส่งเสริมให้ธุรกิจของเขาเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แฟรนไชส์เขาเนี่ยเป็นผู้นำในส่วนของแฟรนไชส์เลยนะคะ และ Dezpax นะคะ นี่เราก็เป็นหนึ่งในผู้ท้าชิงเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของบรรจุภัณฑ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เราเอาอะไรมาตั้งที่แห่งนี้บ้าง และที่ Dezpax นะคะ นอกจากเรามีบรรจุภัณฑ์ที่หลากหลายแล้วนะคะ เรามีบริการอื่นๆมากมายให้ทุกท่านด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริการออกแบบนะคะ พิมพ์ลายนะคะ หรือว่าให้คำปรึกษาในด้านของการใช้งานบรรจุภัณฑ์นะคะ ถ้าท่านเริ่มเปิดร้านใหม่แล้วไม่แน่ใจว่าควรใช้บรรจุภัณฑ์อะไรดี เรามีทีม เอ อี ที่มีคุณภาพนะคะ ในการให้คำปรึกษาด้วยนะคะ ลูกค้าบางส่วนของเรานะคะ ที่ให้ความไว้วางใจเราในการดูแลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเครือ Minor นะคะ ซี อาร์ จี เบทาโก เถ้าแก่น้อยซูกิชินะคะ ที่มาออกร่วมงานในวันนี้ด้วยกันนะคะ ก็เอ่อเป็นลูกค้าของเราด้วยเช่นเดียวกัน เรามาดูในส่วนของ commerce กันบ้างดีกว่านะคะ commerce นะคะ เราก็มีบรรจุภัณฑ์มากมายหลากหลายเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล่องพัสดุแบบนี้นะคะ ถุงพัสดุหรือว่าเทปพิมพ์ลาย อุปกรณ์การกระแทกนะคะ เรามีให้บริการทั้งหมด เริ่มต้นกล่องพัสดุเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าต้องเยอะแน่เลยนะคะ แต่ว่าพิมพ์ลายนะคะ ขั้นต่ำหนึ่งร้อยชิ้นก็สามารถผลิตได้แล้วนะคะ นี่นะคะ เรามาดูตัวอย่างงานสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ของงาน Meetpack นะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ เราไปดูข้างในงานกันดีกว่านะคะ ว่ามี อะไรน่าสนใจข้างในบ้างนะคะ ไปกันดีกว่า
ยอดเยี่ยม Best Retail Franchise ได้แก่ แบรนด์ Dezpax ค่ะ โอ้ นี่ไงขอท่านนี้บนเวทีด้วยค่ะพี่ ตอนรับรางวัลค่ะ เรียกว่าแหมเรียกกำลังใจจากตัวเองก่อนเลยนะคะนี่สุดยอดจริงๆวันนี้ยินดีด้วยนะคะนี่เป็นแฟรนไชส์ไทยค้าปลีกยอดเยี่ยม ยินดีกับแบรนด์ของ Dezpax ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คือ
เป็นบรรจุภัณฑ์นะครับเราก็เน้นทำให้ เอส เอ็ม อี มีแบรนด์ของตัวเอง แล้วก็ทำในจำนวนที่ไม่เยอะ <coughs> และบรรจุภัณฑ์ก็มีหลากหลาย มีทั้งร้านกาแฟร้านอาหาร หรือธุรกิจที่เป็นแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยฮะแฟรนไชส์ก็จะมีเราจะมีหน้าเว็บไซต์ให้ แล้วก็มีหน้าร้านออฟไลน์ให้
เลือกออกแบบแฟนออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้เขา
ออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้ผลิตให้
อ๋อโอเค
ครับ ครับ สาขาปัจจุบันมี สิบ สาขาทั่วประเทศ ครับแล้วก็ทำหน้าที่เป็นเป็นออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ เป็นหน้าร้านด้วยแล้วก็มีช่องทางออนไลน์ในการคำนวณราคาต่างๆ อยากจะพิมพ์แก้แบบนี้เข้าหน้าเว็บไซต์เลือกสินค้าเลือกวิธีการพิมพ์และเห็นราคาทันทีได้เลย
เขาต้องสั่งขั้นต่ำเท่าไหร่อ่ะ
ก็อย่างแก้วเนี่ยขั้นต่ำที่ หนึ่งพัน ใบ ร้านกาแฟร้านหนึ่งก็เขาขายมาสัก ห้าสิบ แก้วต่อวัน ก็ประมาณสัก ยี่สิบ วันก็หมดละไม่ต้องเงินทุนไปจม ถ้าปกติเขาต้องสั่งโรงงานอาจจะต้องสั่งที่เป็นหมื่นใบก็ต้องสต็อกของเยอะครับท่าน ครับ
เออนี่สั่งทีเท่าไหร่นะ
หนึ่งพัน ใบ
หนึ่งพันใบอ๋อโอเคอ่ะแล้วเราเวลาขายแฟรนไชส์แล้วเป็นยังไง
ครับ เพราะนั้นเราก็ ก็แฟรนไชส์เราก็จะเป็นหน้าร้านตามจังหวัดต่างๆ มี Phuket มี Hatyai มี Khonkaen
อ๋อเป็นหน้าร้านแต่ว่าส่งข้อมูลกลับมา
ทำหน้าที่เป็นเป็นช่องทางการขาย เราก็ทำระบบทุกอย่างไปลงให้ แล้วเราก็ทำเรื่องของการผลิตให้ออกแบบให้ แล้วก็ส่งมอบถึงลูกค้าปลายทางได้เลย
แล้วก็แบ่งเปอร์เซ็นต์กัน
อย่างนี้พวกวิสาหกิจชุมชนที่เราอยากจะให้เขาแบบมีบรรจุภัณฑ์มีอะไรเนี่ย
ใช่ ทำได้ครับท่าน
ทุนจะสูงสำหรับเขาไหม
จริงๆไม่เลยครับ เพราะว่าเราเรามีโรงงานในเครือข่ายมากกว่าร้อยโรงงาน เพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกได้ว่าจำนวนเอ่อถ้าเป็นวิสาหกิจชุมชนจำนวนน้อยๆเราเลือกโรงงานที่เครื่องจักรขนาดเล็กได้ ถ้าเป็นลูกค้ารายใหญ่อย่างสเปนเซ่นเนี่ยก็เป็นเครื่องจักรขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นเราเราสามารถเลือกได้ว่าลูกค้าแบบไหนเหมาะกับเครื่องจักรแบบไหน นะครับ
งั้นเดี๋ยวว่างส่งส่งธุรกิจชุมชนขนาดย่อย
ได้ได้
ใช
ให้แล้ว
เลยครับ
่
ก็ราคาพิเศษหน่อย
ได้เลยได้เลย ผมว่าทำกับทำกับกระทรวงได้อีกอีกหลาย
ใช่
อ่า
ใช่เพราะเราเพราะเราจะลงพื้นที่บ่อยอะค่ะ
ได้ได้มากเลยฮะ
ใช่ใช่
เราอย่างน้อยเราจะได้
ยินดีครับท่าน
รู้นะ
ใช่ตอนนี้
ยินดีครับ
เออต่อ
ออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้ออกแบบ
อืม
ครับ
สีสันของบรรจุภัณฑ์ให้โอเค
ครับ ผมตอนนี้ผมทำร่วมกับอย่าง โอ อาร์ เนี่ยเขามีวิสาหกิจชุมชนที่อยู่ในร้านไทยเดทอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ไทยเด็ด
อย่างเงี้ยทำได้ร่วมกันโปรโมทได้
นะ
แล้วในเบื้องต้นคิดค่าบริการยังไง
ดีค่ะดี
ก็จริงๆสั่งสั่งครบ
ครับออก
ห้าพัน บาทออกแบบฟรีเลย
ทช
เราก็เลยเน้นจริงๆมันถึงอยู่แล้วครับท่าน ก็เลยเน้นทำให้เอ่อเอส
ไม่ทช
เอ็ม อี เขามีแบรนด์ขึ้นมาได้ทำให้ยกระดับแบรนด์ของเขาด้วย
ได้ยกระดับบรรจุภัณฑ์สีสันบรรจุภัณฑ์ด้วยให้ดูน่าซื้ออ่ะ
ครับ ครับครับ ครับ แล้วก็มีบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็เน้นโปรโมทเรื่องพวกนี้
โอเค
ครับครับท่าน
ค่ะเดี๋ยวพี่ให้น้องมาคุย
ได้งั้นเดี๋ยวได้
ได้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปด้วยกัน
ค่ะ
ได้ครับ